สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกก็จะพบกันหลังหวยออก นะครับ ก็คือเมื่อนี้นะครับเป็น ผลของสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ก็ออกในมื้อนี้ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ ก็ผลเป็นสินะครับ ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ รางวัลที่1นะครับก็ออก941 395นะครับ ข้างบนนะครับ ข้างล่างก็เลขท้าย2ตัวแล้วเลขข้างล่างก็43นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็บ่คือความฝันนะครับ ก็ ความฝันก็ บ่ใครเข้านะครับ ก็ขออภัยหลายๆนะครับที่ ความฝัน ก็บ่เข้าตามความต้องการ คือความฝันนะครับ ก็ ผมก็คิดว่าแม่น970นะครับก็ซื้อกัน จะว่าจักใบนะครับ ก็บ่ถือว่าออกนะครับ ก็เป็นจังซี่นะครับความฝันก็เป็น คือความฝันเป็นจินตนาการนะครับ ก็บ่ได้งนเงางนไหมนะครับ อัน FC ท่านใดนะครับ มีโชคนะครับโชคดีนะครับ นั่นเลข ที่กล่าวมานี่นะครับที่ออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็395ข้างบน ข้างล่างก็43ก็ ดีใจนำนะครับ สำหรับผู้ที่โชคดี นะครับ สำหรับท่านที่บ่โชคดีก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ความฝันคือความฝันความฝันเป็นจินตนาการนะครับ ก็มันก็เป็นสิละครับบ่คือความคิดนะครับ ก็คิดว่าสิได้สิออก ที่เขามันก็บ่เข้านะครับ ก็เป็นสิครับก็เพิ่มหยังนะครับเอางวดหลังงวดได้เขาก็ยังเอานะครับ เป็นกำลังใจกันซึ่งกันและกัน นะครับ ผู้ที่โชคดีก็ดีใจนำ ผู้ที่บ่โชคดีก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็คือกันนะครับ ซื้อเขา70ก็เพราะ เขานะครับ มันก็เป็นสิละครับ ครับก็สำหรับ คลิป ที่ ก็ผมลงไปหลายๆก็ มีเขาอยู่7คลิปนะครับ ส่วนมากก็เป็น เลขสูตรคำนวณนะครับ ส่วนเลขคำฝันแทบจะบ่มีเลยนะครับเรื่องวันนี้นะครับผู้ใดกับฝันกะคักก็บ่เข้านะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับความฝันคือความฝันความฝันก็เป็นจินตนาการนะครับ ก็ บ่ได้ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปที่กระผมจะลงไปก็มีเขาเยอะ7คลิปนะครับก็เป็นจังซี่นะครับ ครับคลิปแรกนะครับก็เป็นคลิปของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นก็ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ เพิ่นก็ให้เลขวิ่ง6กับ7ก็บ่เข้านะครับแต่ว่า เพิ่นก็มาเข้าเลขกัน เลขตัวกันนะครับ จับคู่ให้กับว่าเขาเลขตัวกันนะครับ เลขตัวกันนี่ก็มี เลข2ตัวเพิ่งให้มา33กับ67นะครับกันกับ72กับ43นะครับ ก็เขา43ข้างล่างนะครับอันนี้เป็นของอาจารย์ยอดนะครับ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของอาจารย์คนพิษณุโลกนะครับ เพิ่นก็ปล่อยต่องวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ เพิ่นก็เขาเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเพิ่นก็วิ่ง3กับ4บนล่างนะครับ ก็ไปเขา เลขข้างล่างนะครับ43 34นี่กอดข้อกันมาเลยนะครับเขาข้างล่างนะครับ จับคู่ให้ก็ถือ ก็34นะครับถือตัวกลับนะครับอันนี้เป็นของอาจารย์ คนพิษณุโลกนะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของลุงทรง นะครับเลขสูตรคำนวณนะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับเพิ่นไก่เลขวิ่งวิ่ง2วิ่ง8วิ่ง9นะครับกับเขาเลข9นะครับ เขาเลข9นะครับ95นะครับ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้กับพวกเขานะครับไปเขาเลขวิ่งนะครับอันนี้เป็นสูตรของ ลุงทรงนะครับ ครับคลิปต่อไปนี่ก็คลิปเป็นคลิปของ พ่อเหวนะครับ ของพ่อเหวนี่ไก่มานะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์67นั่นเลขสูตรคำนวณอาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับ เลข3ตัวนะครับ เลขบนนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเพิ่นก็ให้519นะครับจับคู่ให้ก็เป็น51 19 59นะครับ ไปกลับบนล่างนี่ก็ไปกลับนี่ก็ได้นะครับ ว่า95ข้างบนบนจริงๆนะครับข้างล่างก็06ก็บ่ออกนะครับ อันนี้ก็59ก็เป็นตัวกลับนะครับ เพิ่นไกลมากก็เป็นถือของพ่อเหว นะครับเป็นคลิปที่4นะครับครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของอาจารย์คนลาฝันนะครับเลขสูตรคำนวณนะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ เพิ่นก็มาเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเพิ่นก็มีวิ่ง5กับ8นะครับ เพิ่นก็เน้นให้เลข5นะครับ ก็ออก5ข้างบนนะครับ จับคู่ให้กับพวกเขานะครับเขาเรียกวิ่งนะครับเป็นของอาจารย์คนลาฝันนะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของลุงทรงนะครับ ในของสุดท้ายนะครับเพิ่นก็ให้มานะครับ ก็ในวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ เพิ่นก็ให้เลขวิ่งวิ่ง2วิ่ง8วิ่ง9นะครับ ไปเขาเลข9ข้างบนนะครับจับคู่ให้ ก็บ่เขานะครับเพิ่นให้85ออก95นะครับอันนี้เป็นของคลิปของลุงทรงนะครับ ครับคลิปต่อไปคลิปสุดท้ายนะครับเป็นคลิปของพ่อยอดบุรีรัมย์ในของสุดท้ายนะครับ พ่อยอดนี่เพิ่นก็ความฝันของเพิ่นกับ เด็กน้อยแฝดนะครับวันที่16กุมภาพันธ์67นะครับ พ่อยอดนี่เพิ่นก็เรียกความฝันเพิ่นก็ มี542 สองตัวกับ42กับ43นะครับ เขา43ล่างนะครับ อันนี้ของความฝันของ อาจารย์ยอดหรือพ่อยอดบุรีรัมย์นะครับ ครับสำหรับของเด็กน้อยแฝดนะครับ เพื่อให้วิ่งเก้าตัวเดียวบนล่างนะครับ เพื่อก็วางสั้นนะครับ จับคู่ให้ก็เป็น495นะครับ ก็ไปออก395นะครับ ก็เลขสองตัวก็95กับ54นะครับ ก็เข้า95ตรงๆ นะครับข้างบนนะครับ อันนี้เป็นของ พ่อยอด บุรีรัมย์กับเด็กน้อยแฝดนะครับเด็กน้อยแฝดนี่เข้านะครับ เข้าตรงๆเลยนะครับ95นะครับ วิ่งเก้าตัวเดียว บนล่างนะครับเพิ่นก็วางสั้นนะครับ เข้า95สามตัวก็เป็น495ออก395นะครับ วุดวิดนะครับ อันนี้เป็น คลิปที่เขานะครับ เป็นของเด็กน้อยแฝดครับอาจารย์ยอดเป็นความฝัน43นะครับ ก็เป็นสินะครับ ก็มีจังที่เราให้ฟังนะครับสำหรับคลิปที่เขานะครับ สำหรับคลิปที่ว่าเขานะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ ของสำนักของอาจารย์ ทุกๆอาจารย์ก็บ่เป็นหยังนะครับการเขาก็รู้เป็นของธรรมดานะครับ ทำหน้าที่ของท่านต่อๆไป ผมก็ทำหน้าที่ของผมต่อๆไปคือกันนะครับ เป็นรับกำลังใจกันซึ่งกันและกันนะครับ งวดใดเขาเขาจังเอานะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับสำหรับเด็กความฝันก็แทบสิบ่มีมีของอาจารย์ยอดคนเดียวนะครับ ที่เขา นอกนั้นก็ว่าเขาก็หลุดทั้งหมดนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ ความฝันก็คือความฝัน ความฝันเป็นจินตนาการนะครับเฮาก็ฟังไว้เป็นสีสันบันเทิง ครับฟังไว้ว่าสิเขาหรือสิหลุดเป็นสถิติก็ได้นะครับ ก็คงสิมีส่ำนี้นะครับสำหรับผม ในถ่ายคลิปนี้ก็สิยุติเพียงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ